สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพรแกงกะหล่ำค่ะตัดคลิปสั้นๆมาให้ดูนะคะ
คน แวบนะคะใส่ไปแล้วนะคะต้นหอมโดดนะคะ
เป็นวิดีโอให้นะคะ เรามาทำตามวิธีคุณพรได้เลยนะคะ
แวบเข้าไปนะคะ
ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ขึ้นมาค่ะ เอาลูกโดดขึ้นมาก่อนนะคะ แกงกะหล่ำใส่ไก่เด้อวันนี้ค่ะทำล้างให้สะอาดหั่นซอยแบบนี้ ต้นหอต้นผักชีค่ะ กระหล่ำล้างให้สะอาดหั่นชิ้นใหญ่ๆสำหรับใช้แกงนะ สะโพกไก่สองชิ้น แล้วก็ตับไก่สองพวงค่ะ หั่นซอยหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ วันนี้คุณพรหั่นให้เรียบร้อยแล้ว เวลาทำคลิปจะได้ไวๆหน่อย สี่ร้อยกรัมนะคะ สี่ร้อยกรัม อันนี้เวลากินตอน ตอนที่เราสุกแล้ว เราใส่พริก คือมะแขวน โขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกแกงเมือง มีพริกแห้ง กระเทียม เกลือ ผงปรุงรสนิดนึง กะปิ อ๋อ ลืมกะปินะคะ นี่ก่อนนะ ลืม ลืมหั่น ชีค่ะ เออ ผักชีนะคะ คุณพรจะใส่เป็นผักชี บางทีต้องมีต้นหอมด้วย วันนี้ไม่มีค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ อย่าใส่เยอะอะ น้ำมันเมล็ดในปาล์มค่ะ ร้อนแล้วก็ใส่พริกลงไปได้เลยนะคะ เอ่อ อ่า ใส่พริกแล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะคะ เอาเราใส่กะหล่ำลงไปได้เลยนะคะ เราผัดกะหล่ำใส่กับไก่เลยนะคะ ผัดกะหล่ำกับไก่ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปได้ ใส่ไก่เนี่ยทำได้ทุกพื้นที่ทุกบ้านเลยนะ เหมือนแกงป่าค่ะทุกคน ทำเหมือนแกงป่าเลยนะ เออทำเหมือนแกงป่าเลยนะคะ แต่ไม่ต้องใส่กระชายนะคะ ไม่ต้องใส่กระชายนะคะ เพราะแกงป่าเขาใส่กระชายใช่ไหมนะคะ กระชายไม่ต้องใส่ ใส่พริกแห้ง พริกแห้งแดงจินดา พริกสดรวมกันก็ได้ หรือบางคนใช้เป็นพริกสดก็ได้นะคะ ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่กะปินะคะ ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ เมนูนี้คุณพรไม่ใส่ปลาร้านะ เออ ถ้าใครจะกินปลาร้าพวกคนอีสานนะ คนอีสานนะคะ เขาจะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ คุณพรไม่ใส่นะคะ ไม่ ไม่กินนะ ปลาร้าจะกินเฉพาะส้มตำ น้ำพริกปลาร้าอย่างนี้กินค่ะจ้า นี่เราใส่มะแขวนลงไปเลย อันนี้คือมะแขวนนะ เป็นสมุนไพรทางภาคเหนือ เขาเรียกว่ามะแขวนนะ อันนี้ตำแล้วโขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ คุณพรไม่ใส่ปลาร้า แต่คุณพรใส่น้ำปลาแทนนะ ใส่น้ำปลาไปนะคะน้ำปลาก็เป็นส่วนผสมปลาหมักเหมือนกัน น้ำปลาก็เหมือนปลาร้านะ แต่มีกลิ่นหอมเท่านั้นเอง เวลาเราใส่ตอนทำกับข้าวเนี่ยจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยนะ ใครทำกับข้าวเป็นจะได้รู้นะคะ อ่า อร่อยมากเลยนะคะ แล้วนะคะ เริ่มนิ่มเริ่มหวานแล้วพอแล้วค่ะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้เลยค่ะ ทุกคน แวบนะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ ต้นหอม ที่จริงมันมีต้นหอมผักชี แต่วันนี้ไม่มี มีแต่ผักชีนะคะ ลืมไปนะคะ อ่า ใส่ได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ปิดไฟใส่กอนเลยนะ ปิดไฟใส่กอนจะเข้ามุ้งนอน คิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายและรีบทิ้งไปลงงานทอผ้า เออ คนทำกับข้าวนี่ชอบร้องเพลงนะ <laughs> เออ อ่า อย่าลืมนะ ของที่ชอบก็คือลูกโดดนะคะ แวบเข้าไปนะ <laughs> เออ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่าจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ เออ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านรวมบนนะคะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยล้านดวงตานะคะ ที่อยู่กับคุณพร เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณพรด้วยนะคะ กดไลค์ อร่อยมากเลยทุกคน เอามาทานด้วยกันนะ
เรียบร้อยค่ะ แกงกะหล่ำใส่ไก่นะทุกคน มาทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณฟอนฟู้ดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ